เล่าสู่กันฟังเรื่องช้าง EP 13 ว่าด้วยการเกิดแก่เจ็บตายและการอยู่รอดของช้างป่าเขาใหญ่ แม้เราจะพบว่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีช้างน้อยเกิดใหม่ๆอยู่หลายตัว แต่เพราะช้างตั้งท้องนานถึง 22 เดือนจึงให้กำเนิดลูกน้อย การเกิดของช้างแต่ละตัวจึงใช้เวลาเกือบ2 ปี การเพิ่มขึ้นของประชากรช้างจึงเป็นไปอย่างช้าๆ ย้อนไปตั้งแต่ปี 2529 ถึง 2535 มีช้างป่าตกเหวนรกตายไปถึง 15 ตัว ก่อนทางอุทยานจะทำเพนียดกันช้างและไม่มีช้างป่าตกน้ำตกเหวนรกตายอีกเลยเป็นเวลากว่า 27 ปี แต่ก็เกิดเหตุซ้ำรอยอีกครั้งในวันที่ 5 ตุลาคม 2562 มีช้างป่าตกน้ำตกเหวนรกอีกครั้ง คราวนี้มากถึง 11 ตัว รวมที่นับได้ก็ 26 ตัวแล้ว โดยที่รอบสุดท้ายเหลือเพียง2แม่ลูก รอดจากน้ำตกเหวนรก ซึ่งก็ไม่มีข้อมูลว่าลูกน้อยนั้นอายุประมาณเท่าใด จึงเดาได้ยากว่าปัจจุบันแม่พังและลูกที่รอดนั้นคือใคร ซึ่งอาจเป็นแม่ดำจอมขวัญและต้นกล้า ถ้าใช่ต้นกล้าก็คงเพิ่งเกิดได้ไม่นาน น้ำตกเหวนรกจึงกลายเป็นสุสานช้างมากกว่า 26 ตัว ซึ่งก่อนหน้าปี 2529 นั้นก็อาจมีการตกน้ำตกตายเรื่อยมา แต่เราไม่มีข้อมูลย้อนไปไกลขนาดนั้น ช้างฝั่งนครนายก โขลงแม่ชบาแก้วก็มีลูกช้างตายไปถึง 3 ตัว โดยในปี 2566 หรือปีที่แล้ว ลูกช้างตกน้ำตายไป 2 ตัว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแถววังตะไคร้ ผิดพลาดขออภัย และในปี 2567 ก็พบลูกช้างตายไม่สามารถระบุสาเหตุได้ กำลังสงสัยว่าใช่วายุไหม ใช่ลูกแม่วารีหรือเปล่า ก็ต้องรอโขลงแม่ชบาแก้วที่มีแม่วารีมาที่ทุ่งกวางตามรอบที่เคยมา ว่าจะมีลูกเธอติดสอยห้อยตามมาหรือไม่ ช้างที่เกิดใหม่ในปี 2567 นั้น พบว่ามีลูกช้างหายไปถึง2ตัว คือลูกแม่ลำพูหูรูเล็กวัยเพียงเดือนเดียว ก็พบว่าหายตัวไป และลูกแม่ลำเพยขนตายาววัยเพียง2 เดือนก็หายตัวไปเช่นกัน ก็สันนิษฐานได้ว่าคงไม่รอด ผืนป่านั้นกว้างใหญ่ การจะเห็นซากช้างน้อยทั้งสองนั้นก็เป็นเรื่องยาก ยกเว้นจะล้มตายในเส้นทางเดินป่าของทางอุทยาน ก็เป็นอันว่าในปี 2566 และ 2567 เราเสียลูกช้างไป 5 ตัว ไหนจะมีช้างที่ชนกันเองล้มอย่างไททันเพื่อนยากพี่เดียวหลับ ก็ต้องล้มหายตายจากไปในวัยหนุ่ม นอกจากนั้นยังพบว่าตามแนวป่าใกล้เขตชาวบ้านมีการวางกับดักที่พวกนายพรานแอบวางไว้เพื่อดักหมูป่า แต่เพราะกับดักที่ทำเป็นเหล็กเมื่อช้างเดินผ่านไปเหยียบเข้า แม้จะไม่ตายทันทีแต่ก็ไปติดเชื้อล้มภายหลัง จากเคสนี้พี่สุทธิพรสมัยทำหน้าที่เดินป่าก็ได้พบซากช้างที่ล้มเพราะโดนกับดักนายพรานมาแล้ว และมีที่เราไม่พบอีกเท่าไหร่ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอันใดช้างป่าก็เหมือนมนุษย์เรามีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย การเพิ่มของประชากรช้างจึงเป็นไปอย่างช้าๆ เพราะช้างน้อยเกิดใหม่ก็ใช่ว่าจะแข็งแรงและรอดเป็นช้างโตไปได้ทุกตัว ช้างน้อยเกิดใหม่ในโขลงเครือญาติแม่ด้วน แม่ดวงใจนอกจากลูกแม่ลำพูและลูกแม่ลำเพยแล้ว ที่เหลือก็ผ่านวัยอันตรายจากโรคร้ายมาได้ ไม่ว่าจะเป็นเวหาลูกแม่ด้วน หนูใบเฟิร์นลูกแม่ลำไพคิ้วขาว และเด็กชายอาทิตย์ลูกแม่ดวงดาวหางสั้น ลูกชายแม่ดวงดียังไม่ตั้งชื่อ โอลีฟลูกแม่หางทอง โอมากาเสะลูกแม่น้อยสโรชา ที่ต้องลุ้นกันต่อไปก็สามช้างน้อยเกิดใหม่ในโขลงแม่จำปาขาโกง คือลูกแม่จำปูนที่เกิดก่อนลูกแม่เปรี้ยว และลูกแม่จำปาซึ่งน่าจะเกิดช่วงเดือนตุลาคม 2567 ถ้าเราพบลูกช้างทั้งสามในโขลงแม่จำปาขาโกงอีกครั้งในอีก 3-4 เดือนข้างหน้า ก็พอจะเบาใจได้ว่าช้างน้อยทั้งสามน่าจะแข็งแรงปลอดภัยระดับหนึ่ง และที่เพิ่งพบว่ามีช้างน้อยเกิดใหม่อีกโขลง คือโขลงแม่สายหยุด เป็นโขลงช้างหนองผักชีที่มักมาลงโป่งชมรมเพื่อน และโป่งหนองผักชี เมื่อดูตามพื้นที่โขลงช้างป่าเขาใหญ่ไม่ได้มีมากมายจนล้นป่าแต่อย่างใด แต่อาจพบปัญหาช้างพลายออกนอกเขตป่าเข้าเขตชุมชน จนเกิดปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างอยู่บ้าง หวังว่าผู้มีอำนาจและผู้เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหานี้ จะแก้ปัญหาโดยไม่เป็นการเบียดเบียนรังแกช้าง และให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากช้างป่า ขอให้ผู้เกี่ยวข้องได้โปรดเมตตาช้างป่าตัวโตๆที่ไม่รู้หรอกว่าเป็นไร่สวนของใคร เห็นว่ามีอาหารพอกินได้ก็เดินกินไป ขออย่าได้ถือสาเอาความกับช้างป่าเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ